Good morning เพื่อนไปไปจวดกับไปออกกำลังกายกับสาวแหล่วีวีเป็นสาวแหล่โซตายแล้วเด้อสาวแหล่ สาวแหล่สาวแหล่ <laughs> สาวแหล่โยกโยกไป วันนี้ไม่มีเมนูกับข้าวนะวีวีจะ ไปกับครอบครัว ครอบครัวสามีพาไปกินข้าวบ้านพี่ชายแก เชิญไป ช่วงนี้เป็นช่วงบริษัทห้างร้าน ที่ยุโรปเขาจะทำ เขาจะเลี้ยงบริษัทเลี้ยง ครอบครัวก็เลี้ยงวันนี้ตอนเย็น ตอนเย็นไม่ว่างนะคะ โยกไปโยกไป ในท่าสเต็ปง่ายๆนะคะออกกำลังกายอยู่บ้านไม่ต้องไปจ่ายเงินฟิตเนสประหยัดประหยัด <laughs> ไม่มีเวลาไปหรอกฟิตเนส โยกไปโยกไปให้เหงื่อออก ออกกำลังกายนะคะ สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่ง สุขภาพดี เอาโยกไปโยกไป โยกไปสาวแหล่ สุขภาพดี โยกไปโยกไป สูตรนี้ยก สูตรนี้ยกก้นยกก้นก้นงอนๆจะได้ใส่กางเกงสวยๆนะคะ ยี่สิบครั้งค่ะซ้ายขวาซ้าย โยกไปเลย นะคะรีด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 แขนรีดขายืดยืดขึ้นไป ยืดยี่สิบครั้งค่ะยี่สิบครั้ง ขยับแขนเรียวขาเรียวยกแขน ยกแขน ยกแขนฟรียกขาฟรี ออกอยู่บ้านนี่แหละค่ะถ้าไม่ต้องไปกระโดดโลดเต้นนะ เรามีอายุเยอะแล้วเกษียณแล้ว <laughs> วิวิ วีชอบสนุกเป็นคนชอบสนุก หกสิบเอ็ดปีปีหน้าย้ายกลับไทยก็หกสิบสองสิไปนั่งที่เถียงหน้าหมดเลย ไปเลย สายย่อสายโยก จนคนบ่มี ซ้ายขวาซ้าย ออกกำลังกายท้าทายความหนาว เมื่อวานมีแดดหิมะ หิมะหายหมด เต้นขาเดียวนะนี่ โยกไปแล้วค่ะ โยกไป บิดไปเลยเอว อันนี้เอวขอดนะคะ เอวยี่สิบสี่ เอวยี่สิบหก อกสามสิบห้า บิดไปเอวยี่สิบสี่ อกสามสิบห้า โยกไป โยกไป เห็นไหมเหงื่อเริ่มออกแล้วค่ะ เหงื่อเริ่มออกแล้ว เหงื่อเริ่มออกยกบ่อยๆแขน อย่าให้มีเหนียงแขนนะคะ สร้างกระตุ้นกล้ามเนื้อนะคะ คนไหนไม่ยกไม่ออกกำลังกาย หนังเราแก่ตัวมันจะเหี่ยว มันจะมีเหนียงนะคะ วิวีชอบแขนเรียวขาเรียว แขนเรียวขาเรียว <laughs> ท่าเต้นแมวสั่น เสียงพิณผู้ไทยเงาเงาเด้อค่ะ เอาโยกไปเสียงพิณห่าวเสียง คนอีสานได้ยินเสียงพิณ เข่าขึ้นเล่า พักกระเดากระป้อง สาวขอนแก่นเนาะ เซิงไปแล้วแล้วเซิง เซิงบ่อยๆเซิงบ่อยๆ สารวันสารวันเตี่ยลง เตี่ยลงสารวันเตี่ยลง เตี่ยลงแล้วฟังพี่สี ดูเหงื่อออกแล้วนะนี่ ออกกำลังกายแบบเบาๆที่บ้านเราไม่ต้องไปเสียเงินนะคะ วิกลับเมืองไทยปีหน้าก็จะไปลงความสามารถพิเศษลำขาเดียว <laughs> ใครมาอยู่กับวิวีนี่หัวเราะนี่ช่วงนี้มันหน้าหนาวไม่ออกไป เด็กๆคนไทยร้านไทยคาราโอเกะโทรมาโอ้ยย้ายออกมาเนี่ยย้ายออกบ้านเนี่ยบอกโลกส่วนตัวสูงก็เลยว่าออกไปก็หมดเงินเนาะ ออกบ้านที ก็นานๆก็ไปเที่ยวทีค่ะ ร้านไทยตรงเนี้ย สิบนาทีห่างจาก แต่ก็ไม่ไปบ่อยมัน มันเยอะตรงไหนก็ไปมาหมดแล้วมิแต่จะ ประกาศตอนนี้แล้ว มกราก็ประกาศบริษัทขายบ้านเขาก็จะมาขายบ้านให้วิวี ก็กลับเมืองไทยเลยค่ะ ปีหน้าประมาณ ถ้าทุกอย่างลงตัวเรียบร้อยก็ อีกสิบเดือนค่ะ สู้ๆ เตี่ยลงสารวันเตี่ยลงกระดูก ออกกำลังกายสู้ๆไปด้วยกันนะคะเพื่อน คนไหนอยากสุขภาพดี ทำตามวิวีบอกนะคะ ติดแล้วติดออกกำลังกายดีกว่าติดอย่างอื่น ก็ให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวย ต้อนรับคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ สุขภาพดี ไปดื่มน้ำก่อนค่ะ นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพที่ดี มีชัยไปกว่าครึ่งมีเงินเป็นร้อยล้าน สุขภาพไม่ดีก็ไม่มีประโยชน์